สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาท่านไปชั้นบนสุดของวัดมหาธาตุชัยเจดีย์มงคลนะครับ เป็นบันไดที่สูงมากและมีพญานาค
วัดอะไรนะครับ
วัดเห็นทีจะไม่เหมือนเดิมครับ
ผมว่าแล้วครับ
เป็นทางที่ชันนะครับ และคดเคี้ยวเลี้ยวรถมาก วันนี้ดีหน่อยยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
คนหน้ากล้องหล่อมากเลยครับคนหน้ากล้อง
คนถ่ายใช่ไหมครับ
ภาพอาจจะมืดเล็กน้อย
ลอง มองลงไปนะครับ เพิ่งไม่เท่าไหร่ก็สูงขนาดนี้นะครับกว่าจะถึงอีก คนถ่ายยังจะเหนื่อยเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงนาทีแล้วที่
ยังไม่ถึงนะครับ เนี่ยเพิ่งยังจะถึงทางนะครับ ยังไม่ถึง นี่เจอพญานาคแล้วครับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยสวยมาก
ระวังมันขูดนะครับ
<laughs> อะไรคือขบเหรอครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยิ่งสูงยิ่งชันนะครับ ไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาว นี่ครับมีการเสียขึ้นมาสังเกตว่าบันไดจะชันมากนะครับถึงแล้ว ชั้นสูงสุดของ ครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ